สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองนะคะ และก็สวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกๆคนเลยค่ะ ในวันนี้นะคะเด็กๆก็มาพบเจอกับคุณครูแป้งนะคะ ประจำวันอังคารที่ 1 นะคะ เดือนเริ่มต้นใหม่แล้วนั่นก็คือเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ก็ตรงกับในช่วงนี้ก็ยังตรงกับวันตรุษจีนใช่ไหมคะเด็กๆก็อาจจะได้แตะเอียกันบ้างหรือเปล่าเอ่ยนะคะ วันนี้นะคะคุณครูก็มาส่งคลิปมาสอนคลิปให้เด็กๆได้เรียนรู้ในวิชาภาษาอังกฤษเช่นเคยค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะ ภาษาอังกฤษของครูแป้งนะคะ ก็จะเป็นบทเพลงค่ะให้เด็กๆนะคะ ได้ฟังเพลงนะคะเกี่ยวกับบทสนทนาค่ะ greeting นะคะก็คือการทักทายต่างๆ เช่น hello hi นะคะนั่นคือการสวัสดีใช่ไหมคะ goodbye ลาก่อนนะคะ ทีนี้คุณครูก็จะมีคำศัพท์ให้เด็กๆนะคะ ได้เรียนรู้นะคะคำศัพท์ในวันนี้คือคำว่าอะไรเด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ เด็กๆคะเด็กๆหยิบหนังสือวิชาภาษาอังกฤษ พัฒนาขึ้นมานะคะ แล้วก็เปิดไปในหน้าที่ 29 เลยค่ะ เราก็จะมาดูนะคะในบทเรียนนี้ก็จะเป็นบทเรียนที่เด็กๆจะต้องฝึกร้องเพลง greeting song ค่ะ สนทนาเกี่ยวกับเนื้อเพลงนะคะ แล้วก็เขียนคำศัพท์นะคะเอาเรามาดูเนื้อเพลงกันก่อนค่ะ ในเนื้อเพลงตรงนี้นะคะ ชื่อเพลง greeting song นะคะ ก็จะเป็นบทสนทนาระหว่าง A กับ B เขาคุยกันนะคะเอาเดี๋ยวคุณครูจะอ่านภาษาอังกฤษให้เด็กฟังก่อนนะคะ Good morning and how are you? I'm fine, thank you. And how about you? I'm fine, thank you so much. Oh, my smart. Are you welcome too? I'm glad to meet you here. Oh, yes, my dear. The same to you. Do you know I miss you so much? Oh, my dear heart. And I do too. It's time to say goodbye. Goodbye, goodbye, and see you again. เดี๋ยวคุณครูจะแปลให้เด็กๆ ฟังนะคะว่าในบทเพลงนี้เนี่ย A กับ B เขาคุยกันว่ายังไงนะคะอ้าว Good morning and how are you ก็คือ สวัสดีตอนเช้าจ้า เป็นยังไงกันบ้าง เธอเป็นยังไงบ้าง B ก็ตอบว่า I'm fine, thank you. And how about you? ฉันสบายดีขอบคุณนะ แล้วคุณล่ะเป็นยังไงบ้าง ก็A ก็ตอบว่า I'm fine ฉันสบายดี thank you so much ขอบคุณมาก ๆ เลยนะ ต่อไปค่ะ Oh my smart you welcome too ฉันยินดีมากเลยที่ได้มาเจอกับคุณใช่ไหมได้มาเจอกับเธอ I'm glad to meet you too ฉันก็ดีใจเช่นกันที่ได้มาเจอกับคุณที่นี่ ต่อไปนะคะ Oh yes, my dear, the same to you โอ้ฉันนั้นทำไมเลยดีใจมาก ๆ เลยที่ฉันได้มาเจอเธอที่นี่ Do you know I miss you so much? เธอรู้ไหมว่าฉันน่ะคิดถึงเธอมากๆเลยนะ ต่อไปค่ะ Oh my dear heart and I do too. แปลว่าอะไรคะ โอ้โห ฉันทำไมเลย ฉันคิดถึงเธอสุดหัวใจเลย แล้วเธอล่ะคิดถึงฉันเหมือนกันใช่ไหม ต่อไปค่ะ It's time to say goodbye แปลว่าได้เวลาที่จะต้องกล่าวคำอำลาแล้วนะคะ Goodbye goodbye and see you again แปลว่าลาก่อนนะ ลาก่อนแล้วเราจะพบกันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะเด็กๆ คะ ในเนื้อเพลงตรงนี้เนี่ยนะคะก็ คุณครูก็จะมีคลิปนะคะ เป็นในคลิป YouTube นะคะ แนบให้เด็กๆ ไปฝึกร้องเพลงนะคะ เกี่ยวกับบทสนทนาต่างๆนะคะ การทักทายต่างๆด้วยนะคะอ้าวทีนี้เรามาดูนี่ค่ะ เด็กผู้หญิงกับเด็กผู้ชายสองคนนี้นะคะ เด็กผู้ชายก็พูดว่ายังไงเอ่ย goodbye แปลว่าอะไรคะ goodbye แปลว่าลาก่อน เด็กผู้ชายพูดว่า goodbye ลาก่อน เด็กผู้หญิงก็ต้องตอบว่ายังไงคะ goodbye เหมือนกันนั่นก็คือลาก่อนนะ ให้เด็กๆนะคะ เขียนตามรอยประตรงนี้ก่อน แล้วก็เขียนคำว่า goodbye ลงไปตรงนี้ด้วยนะคะ เด็กๆ คะวันนี้นะคะการบ้านนะคะ ก็เด็กๆ จะต้องเขียน write and read นะคะ ในคำว่า goodbye แปลว่าลาก่อนนะคะ ก็ให้เด็กๆนะคะ ไปเขียนตามรอยประมาด้วย แล้วก็คัดคำศัพท์ลงในสมุดการบ้านด้วยนะคะ เด็กๆนะอย่าลืมนะคะ ตั้งใจอ่านตั้งใจเขียนแล้วก็ตั้งใจเรียนที่สำคัญจะต้องเป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่ด้วย แล้วเราเจอกันใหม่ในวันศุกร์นะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ